สวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับ ผมมายามน้าแอดนะครับพี่น้องหลายๆคนอาจจะจำน้าแอดได้นะครับ นี่คือบ้านสวนเรานะพี่น้องเด้อนะครับตรงนี้ นะครับ พอดีนะครับ ผมมาเห็นเราปลูกบักพริกนะครับ บักพริกไอ้ซุปเปอร์ฮอตนะครับพี่น้องนี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับพี่น้องเด้อ มองนี้นะครับคือบ้านโคกเสียวนะครับอำเภอคงนะครับจังหวัดโคราชนะครับ น้าแอดเรานะครับ เป็นทางเจาะน้ำบาดาลให้สวนไพฑูรย์ทั้งสามบ่อนะครับ ผมก็ ไปมาหาสู่กันยุ่งสีนะครับหานังเสียผมก็มาเล่นน้ำเราเราก็ไปสวนผมนะครับ ทุกอาทิตย์นะครับหานังเสียก็เบิดอาทิตย์ก็มีนะครับ มาที่นี่นะครับมื้อนี้ผมมายามเรานะครับ ผมมาเห็น นะครับอลังการอีหลีพี่น้องนะครับ บักพริกซุปเปอร์ฮอตนะครับ เราปลูกได้ประมาณยังบ่ทันได้พอ เดือนพี่น้องงามอีหลีเพราะมันเป็นส่วนมากแถวนี้เป็นดินเหนียวเสร็จแล้วเพิ่นปลูกนะครับเพิ่นปลูกหลุมละต้นนะครับห่างกันประมาณหกสิบเซนนะครับพี่น้อง แล้วระยะห่างประมาณ ไอ้ระระหว่างแถวนะประมาณหนึ่งเมตรพี่น้องเด้อนะครับซุปเปอร์ฮอตนะครับตัวนี้ เรามีอยู่สองหม่องนะครับคาดว่ากะทินะครับ ได้เงิน หลายหมื่นนะครับพี่น้องเนี่ย เราเห็ดนะครับปลูกเสร็จนะครับพอมันใหญ่จักน้อยนะครับเราเอาหญ้าเอายูเราเราเอาฟางนะครับ เอาฟางมาคลุมเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ครับงามอีหลีนะครับก็คือ ผู้ใดอยากเอาไปเป็นตัวอย่างอะไรนะครับ ตัวนี้ เราก็ใส่สายน้ำหยดนะครับ ระยะประมาณสามสิบเซนนะครับพี่น้องนี่ เราใส่สายน้ำหยดสามสิบเซนนะครับพี่น้องนี่ สามสิบเซนแล้วก็นะครับบักพริกระยะห่างประมาณหกสิบเซนนะครับ ระยะระหว่างแถวก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เนี่ยหนึ่งเมตรหรือหนึ่งเมตรนิดๆนะครับพี่น้อง มันมีอยู่สองแปลงพี่น้องเด้อนะครับงามๆ ตัวนี้ งามอีหลีพี่น้องนะครับ มันเป็นดินเหนียวคันว่าอ้อยเรากับบักโคตรงามนะครับตัวนี้งามอีหลี เบิ่งนะพาอย่างลองไปเลาะเบิ่ง เดี๋ยวรอบหน้าผมสิพาพี่น้องเฮามาเลาะเบิ่งอีกนะครับบักพริกเรา เราปูด้วยฟางนะครับ เพราะว่าเป็นหยังบ่ติเพราะว่าหลังจาก บักพริกมันเบิดหรือว่ามันวายนะครับ พวกฟางหรือพวกหมู่นี้ก็กลายเป็นปุ๋ยไปนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมื้อหลังสิพามาเก็บหรือว่าให้มันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องงามอีหลีนะครับตัวนี้ นะครับน้าแอดมา ไปมาหาสู่กันเลยครับพุ่นน่ะสวนเรานะครับบ้านสวนเป็นตะยู อันนั้นก็จะเป็นต้นเกาลัดนะครับ ปีหนึ่งบ่ได้น้อยบาทนะครับ เราได้หลายพันนะครับต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวนะครับที่พามาเบิ่ง นะครับ เปียเบิ่งบักยมเราพี่น้องโคตรดกนะครับดกคักดกแน่ดีบักยมเรา มันดินดีเบิ่ง จนหักแล้ว นายแอดมันหักซื่อๆตินายแอดนี่นะ นายแอด ปุ่นนะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งบักยมเรา บักยมมือหยังมันก็ดกคักดกแน่ตินะ ปื๊ด นะเบิ่งพี่น้อง มามาเบิ่งเอามาเบิ่งบักอันนี่นะหยังเกาะบักยมเบิ่งมาเบิ่ง พุ่นน่ะคักอีหลี
โอ้มันดกคักเนาะ ดกจนบ่มีหน่วยใหญ่
มามาพี่มาพี่นายแอด มามาเบิ่งคนปลูกพี่น้องบ่มีเมียงได้ปลูกบักพริกงามคัก นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง ดินดำปึ๊ดนะครับบ้านโคกเสียว นี่บ่ อันนี้บ่อบาดาลเดียวนี่
ครับ บ่อบาดาลสองลูก
โอ้ นั่นเนาะ สองลูกเล่นบ่
สองลูก
มาเบิ่งพี่น้องเด้อ บักพริก โอ้ย งามคักงามเนี่ย
แล้วฝนก็ตกเนาะ
พอดีฝนตกพอดี <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ามาเบิ่งอีกพี่น้อง
อีกสักครู่นะครับ
ย่างถ้ามัน
ง
งามคักงามเนี่ย ปลูก ปลูกฟางเบิดหลายปานใดเนี่ย
ร้อย ร้อยกว่าก้อน
ร้อยกว่าก้อน นี่ครับพี่น้อง บักพริกซุปเปอร์ฮอตแม่นบ่นี่ นายแอด ซุปเปอร์ฮอต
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 ฮอตครับ
เนี่ยครับ ปลูกได้พอเดือนไป
ก็ได้เดือนน้อยๆ
เดือนน้อยๆ
เดือนน้อย
งามพร้อม
เดี๋ยวเป็นหน่วยมา
ต้นละหลุม หลุมละต้นนะครับพี่น้อง บ่ตายจักต้นนี่นะ เกิด ป๊าด
ตายอยู่ครับ มันตายน้อย
ตาย ตายหน่อย
มายามพี่ฮอตเด้อ มันเป็นหน่วยก่อน
กะว่ามันจะพอไหลบ่เนี่ยเอาเบิดนี่
ก็หมดนี่
ทั้ง ทั้งสองป่า สองป่าเฮาแหม
สิบเก้าแผง ที่ว่าสิบเก้าแผงเนี่ยมันจะเหลืออยู่นิดนึง
พุ้นนะ รวมทั้งสองอันแหม
สองอันเนี่ยสิบ มันสิบเก้าแผงก็จะ ความห่างของมันนี่เมตรยี่สิบเนาะ
เมตรยี่สิบ เออ เมตรยี่สิบนะ เมตรกว่าๆ ครับ ระยะอันนั้นหกสิบ
ห่างหกสิบเซน
อืม ฟางร้อยก้อนพี่น้อง สองป่า
ฟางร้อยกว่าก้อนครับ
ปื๊ด
โอ้ คนหล่อเฮ็ดหยังก็หล่อนะครับ
มันก็คือจั่งคนเฮ็ดล่ะเนาะ
ครับ
ผู้ใดสิมาเก็บซอยบัดนี้ ปลูกหลายปานนี้
ก็หาบ่มีแล้วก็
หา หาคนมาเก็บซอย
มาเด้อ สิมาเก็บ สิมาหาพี่ฮอต
เออ
ผู้ใด ผู้ใดสนใจก็อยากมา
มาเก็บบักพริกซอยก็มาติ
อยากมา
คนขยัน
ตัดอ้อยตามมา
คือว่ามีเลี้ยงหอยพร้อม
หอย
หอยอิหยัง
หอย หอยขม
โลเท่าไหร่
โลห้าสิบบาท
หอยขม
ฮะ
หอยจูบซั่นดอกเว้ย
หอยจุ๊บ
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ นี่ครับ ขายโลห้าสิบบาทแม่นบ่
โลห้าสิบบาท
เบิด ได้ขาย ขายได้มื้อละจักโล กะว่า
ก็เฉลี่ยแล้วก็ยัง อ่า ตอนนี้กำลังเลี้ยงเนาะ
กำลังเลี้ยง
กำลังเลี้ยงอยู่
อืม
แต่ว่าจะเฝ้าว่าจะขายไปแล้วเถอะ
<laughs> สุดยอดนะครับ งาม งามอีหลี เบิ่ง เป็นตาถ่ายรูปคือหยัง เฮาขอจะมาเบิ่งตอนเก็บหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ ผมว่านี่ แถวเดียวสละสิบโล ผมว่า โลละเท่าไหร่บุ บักพริกถุงมื้อนี้พี่น้อง บ่ บ่ บ่ทันได้สำรวจอยู่ ฝนก็เพิ่งตกนะครับ สิออกได้บ่เพียงนะครับ
ปล่อยมานะ บอกมานะ
เออ เอาไว้หั่นก่อน เดี๋ยวสิขับเองดอก รวมทั้งหมดมันบ่แม่นเป็นพันต้นเด้อนะแอด
อันนี้พันธุ์ซื้อมาสิบเก้าแผง แผงละร้อยต้น
อืม
ก็เหลืออยู่นิดนึง ให้น้องสาวไปเนาะ
อืม อืม
ทุนไป
ครับ
ไปปลูกก็
โอ้ มันบ่ มันเป็นดินทราย มันสู้ดินหมู่นี้บ่ได้เด้ ดินหมู่นี้มันงาม
อันนี้ดิน วี ไอ พี เนาะ
เออ ดิน วี ไอ พี เนาะ มันดินเหนียว ดินดีนะครับ
ดินเหนียว ดินทา
ปลูกอีหยังก็งาม ปลูกบักพริก บักถั่ว หอม
ลงไป อืม
คือบ่พริกน้อยๆ มันมาปลูก มันในทุน เอาในทุน
อ่ะ ลองอันนี้ก่อน
บ่ หมู่นี้เด้ หมู่ หมู่เขากินยามเช้านะ
ไว้ไต่มาบ่ได้เด้อ
อันนี้มันเป็นพริกตลาด
มันเป็นที่ว่าเขาปลูก
ไว้กลับมาพี่ไว้
ปลูกขายในตลาดนะ เดี๋ยวที่ไปขับเอาเอง
โอนหมื่น
มันหมื่น
ปลูก
มันออกบ่ได้พี่น้องฝนตกนะครับ
ลองเบิ่ง
อืมมันเป็นบักพริกตลาด
ย่างก็มาพี่น้องนนท์
ถ้าเป็นหมูอันนั้นก็ก็มันเป็นบักพริกที่เขาส่งโรงงานเหมือนส่งเขาเฮ็ดน้ำจิ้ม
ใจก็เอาทุนมาเลี้ยงหมูเด้อ ฟาร์มหมูก็มี
ปุ่น คอกหมูก็อยู่ทางนั้น หมูมีหมูบ่นะแอด
ว่าแต่ช่วงนี้บ่ได้เลี้ยง
อืมบ่ได้เลี้ยงหมู ปลูกปลูกแต่บักพริกขายก็พอแล้วนี่เบิ่งทรง ดินปลูกจังไดก็งามหน่อยนะ
ผู้ใดก็มันดอกจังซี่น่ะ
ดินมันดี
คนรอเฮ็ดจังซี่เฮ็ดหยังมันก็จังซี่แหละ
คือว่าปลูกบักเขีย ปลูกบักเขียปลูก
คุมฟาง
พืชพันธุ์หยังมันก็งามตามคนรอนี่แหละ
บอกคือว่าเขียปลูก
ตามคนรอนั่นแหละเนาะ
พี่ปลูกเนี่ย
นี่ครับสายน้ำหยดนะครับ คุมด้วยฟางนะครับ ปลูกหลุมละ ปลูกหลุมละไอ้ต้นนะครับ ระยะห่างหกสิบ
หกสิบเซน
ระยะระหว่างร่องร้อยยี่นะครับ
ร้อยยี่เมตร
ปลูกอยู่สองป่าครับจะ
สองเก้า
คอยถัดนะครับ มารับรถพี่น้องเศร้าหนึ่งบ่หน่อยๆนะครับ <laughs> นี่เศร้าหนึ่งนี่ผมว่า ของช่างแอดนะครับ นี่ มือหนึ่งบ่หน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมเบิ่งอยู่นี่ แต่เจ็บแถวหนึ่งนะครับ ผมว่าก็โดนเติบแล้วล่ะผมว่า นะครับตรงนี้แล้วก็มีสองปลายจังไดสิเอาเงินไปไว้ใส่เบิดนี่ไหม้
โอ การ
ฮะ
เอาไว้กันนี่แหละธนาคารนี่ก็คนสวยนี่แหละ
ธนาคาร เอาไว้ฝากไว้กับธนาคารนะครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวจังนะครับ ติดตามเบิ่ง นะครับ ในคลิปต่อไปพี่น้องเพราะว่านี่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆบักพริกสวนนายแอดนะครับคันว่าปลูกบักทั่วแล้วก็ปลูกโคตรงามเลยครับคันว่าปลูกบักพริกแล้วก็ปลูกอย่างงามพี่น้องเด้อนะครับ สวยอีหลีครับงามอีหลีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องอยากเฮ็ดน้ำก็ได้นะครับ เดินระบบน้ำหยด ปลูกนะครับ แล้วก็คุมฟางนะครับ ผมฟางก็เป็นปุ๋ยแม่นว่าใน
ก็ฟางนี่เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยไอ้ในครั้งต่อไปคือเสริมแร่ธาตุให้กับดินพร้อมนะครับ
อืมเสริมแร่ธาตุในดิน
ครับสร้างไอ้อืม
แล้วทำให้ดินซุยปลูกอะไรก็งาม
แม่น บัดทีนี้เราปลูกหยังข้างหลังมันก็สิงามไปเลยเพราะมีอาหารอยู่ในดินอยู่แล้วนะครับนี่ โอเคพี่น้องเนาะบัดทีนี้เจ้าสิคอยถ้ามาอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับบักพริก นะครับนายแอดนะครับผม